สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ5พยัคฆ์หมีประกายแสง NuTTy นะฮะ เราอยู่ใน ID ของน้อง Mor Ming นะครับ ประจำเซิร์ฟ13นะ แต่เซิร์ฟ13เอาไปรวมกับเซิร์ฟ12แล้วใช่ไหมอันดับก็เลยจะมี คุณลุงนะอยู่ในนี้ นะครับ นี่ฮะกายหงิดก็ยังพลังที่1อยู่นะฮะแล้วก็มิสเอนะ ตอสนะ มิสเอนี่ก็คือลุงนะน่าจะใช่ คนซื้อ ID ลุงไปนะฮะพยัคฆ์นี่อยู่ที่6นะครับID นี้ครับจัดอาวุธทั้งคิงและปู่ซิลเวอร์แฟงครับ นี่เลยครับตึงๆครับ ตึงไหมล่ะครับนี่ฮะกางเกงแบงค์ครับ แล้วก็ทรโขงครับราชาทรโขงครับแต่ ID นี้บอกไว้ก่อนว่า ไม่มีกระบองเหล็กนะครับเพราะว่าเอาไปจ่ายค่าเทอม ค่ารับปริญญา ค่าซ่อม ค่าอะไรก็แล้วแต่ของ Mor Ming เขานะ <laughs> ช่วงนั้นไม่มีตังค์ก็เลยไม่ได้จัดนะครับตอนนี้ครับเขากลับมาแล้วครับพร้อมกับกางเกงแบงค์แล้วก็ราชาโทรโข่งครับวันนี้ครับผมจะพาทีม Mor Ming ไปดวล ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ นี่ฮะเขตศึกดวลอะไรที่สุดเลยสู้ใครก็ได้ครับสู้ใครก็ได้ครับตอนนี้มาเลยครับจัดทีมอย่างนี้นะ แต่ว่าอ้าว คอเกลิวเฮ้ยคอเกลิวเลเวล1แต่ว่ายังอยู่ที่3ของเขตศึกดวลได้ไม่ธรรมดาครับนี่ครับคิงเปิดก่อนครับคิงความเร็วที่1นะ แล้วก็ต่อด้วยดวงครับแล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงครับลบลูกไฟที่บล็อกอยู่ แล้วก็เกวินครับนี่ให้ด้วงเปิดก่อนเกวินด้วยนะเอาเรื่องนะฮะ ให้ปู่ซิลเวอร์แฟงเปิดก่อนเกวินนะฮะเอาเรื่องนะฮะ ไม่มีกระบองเหล็กฮะก็เลยต้องใช้จักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับโอเคเราจับคู่กันเลยครับวันนี้ เขาดวลไปแล้ว60สนามนะนี่ฮะเจอใครก็ได้ครับ เจอใครก็ได้จังหวะนี้โอ้โหขอไม่เจอไอ้70ล้านนี้แล้วกันนะเจอ47ล้าน ไปก่อนตึงๆมา ลองดูสิ จะสู้ ได้อย่างไรนะครับ มาครับเฮ้ยฝั่งตรงข้ามคิงเร็วกว่างั้นหรือเฮ้ยจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มารับชมกันโอ้โหแล้วคิงเอนจินเปิดมาก่อนเลยครับจังหวะนี้โอ้แต่เขาอาวุธธรรมดาป่ะอาวุธธรรมดาบล็อกไปแค่2ลูกไฟนะครับโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาครับ เขายังไม่จัดอาวุธนะฝั่งตรงข้ามนะครับเกวินไล่เตะคืนกลับไปเกวินไล่เตะคืนกลับมา ครับจังหวะนี้ระบำข้างมีหน้าครับอาชูล่าหมดครับจังหวะนี้บบับอับว่าไป14ล้าน damage โอ้แม่เจ้าเราไม่มีกิกี้โบลอนรับแรงกระแทกด้วยโอ้โหสวยแล้วงานนี้ไม่น่าตีคนนี้เลย ไม่เป็นไรเกริวก็ตั้งโลขึ้นมาแล้วครับเกวินไล่เตะขึ้นกลับมา แล้วรับแรงกระแทกลูกเตะวายุสลาตันจังหวะนี้เอ้ยปูอย่าเพิ่งไปนะปูแต่ปูติด stun ไม่มีกระบองมันติด stun ไง ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้อ้าวเราต้องเล่น auto สิ ไปครับ King Engine ครับ ไปครับอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่ครับบล็อกไป3พลังงานเขาไม่มีลูกไฟใช้แล้วครับ เขาไม่มีลูกไฟใช้แล้วครับชิบะไล่ตีไป2ทีเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาปู่ยังติด stun อยู่ระบำข้าไม่น่าส่วนขึ้นกลับมาครับที่คิงของเขา บ้ามาจากวันนี้15ล้าน damage โอ้โดนคิงก็รับแรงกระแทกกันไประบำคามิน่าครับไปครับได้เปิดสักทีนึงห้าพยักหนีหรือพยักหน้านั่นเองชิบะไล่ตีไป2ทีเกวินแทบไปหวันครับเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาเอาละครับระบำข้างมีนาครับสวนคืนกลับมาเพราะเขาได้เปิดก่อนแล้วบ้ามาจังหวะนี้เฮ้ย เลือดไม่ลดเลยมาเจ้านี่ไงความตึงของด้วงไงเกวินไล่เตะครับไปที่โบลอสติดโลแล้วนะ คลื่นซูเปอร์เทเนติคอลมาจังหวะนี้ครับแล้วก็ระบำข้างมีหน้าครับอาชูล่าโมโต้ไป งัดไปที่เกเร็วบ้าไปจังหวะนี้15ล้าน damage นี่ไงตึงจัดนี่ด้วงขั้นสุดนะเนี่ยปลูกบอลมับจิ้มธรรมดามาครับว่า ปู่ซิลเวอร์แฟงเมื่อกี้ตีธรรมดามานั่นเองฮะมันไม่มีลูกไฟใช้นะระบำข้างมีหน้าสวนขึ้นกลับไปครับอับบ้าไปคนชารา ตั้งโล่เป็นที่เรียบร้อยครับผมสนามแรงบินมา โบลอสงัดอัปคัตมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่าเกวินเราติดโล่อยู่ซื้อคลื่นซูเปอร์เทเลคเลนิโตรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปครับจังหวะนี้แล้วชิบะไล่ตีไป2ที โอเค มาครับ เข้าสู่ turn ที่2ครับก็คิงเขาก็ได้เปิดก่อนเช่นเคยก็คิงเอนจินมาครับจังหวะนี้แล้วโดนคิงไล่ตีไปที่ด้วงครับโดนคิงไล่ตีไปที่ด้วงอีกครับโอ้โหแล้วโดนคิงเขาก็ไล่ตีมาที่ด้วงโดนคิงไล่ตีมาที่เกรวินครับแล้วก็ เกวินไล่เตะขึ้นกลับไปกิกกี้โบแล้วเขาระเบิดหมดแล้วนะเอาละครับสูสีแล้วครับจังหวะนี้ระบำข้างมีหน้าครับงัดมาที่เกริวกันชุบจังหวะนี้ปุ๊บมา12ล้าน damage ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาตั้งโล่เป็นที่เรียบร้อยโดนคิงไล่ตีกันไปกันมาครับจังหวะนี้อ่ะรับแรงกระแทกกันไปรับแรงกระแทกกันไปเกวินไล่เตะไปที่โบลอสแล้วเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาที่ปู่ซิลเวอร์แฟง เอาละครับจังหวะนี้รับแรงกระแทกลูกเตะวายุสลาตัน stun ไปอีกตานึงแล้วกันนะครับว่ามาจังหวะนี้โอ้โหติด stun ไป3ตัวเช่นเคยแล้วเกวินไล่เตะไปที่ปู่ซิลเวอร์แฟงรัวๆคิงเอนจินครับฮิวเพื่อนร่วมทีมกันมาอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่ฮิวไป4ตัวละครนะแล้วก็ใบไป3พลังงานนั่นเองชิบะไล่ตีไป2ที มาครับจังหวะนี้เกวินไล่เตะครับติดหลบหลีกครับระบำคามินาสูนขึ้นกลับมาเพราะว่าเขาฝั่งเขาได้เปิดก่อนครับบ้ามาจังหวะนี้15ล้าน damage เลยทีเดียวเชียวติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ King Engine ระบำข้างมินาครับฝั่ง5พยักหนีบ้าไปจังหวะนี้15ล้าน damage โบร้อยก็ติดโล่เป็นที่เรียบร้อยชิบะไล่ตีไปที่เกลิว2ทีเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาระบำข้างมินาครับสวนขึ้นกลับมาจังหวะนี้รับแรงกระแทกครับมอร์มิง15ล้าน damage ไม่มีปัญหาครับโอ้โหเอาเรื่องจัดๆถ้าเกวินไล่เตะไปที่โบลอสครับ แล้วจังหวะนี้คลื่นซูเปอร์เทเลนิเตกิกาจังหวะนี้22ล้าน damage หรือ2ล้าน damage ไม่แน่ใจ จังหวะนี้ระบำคามินาสวนคืนกลับไปที่เกริวกันซุปนี่คืนซูเปอร์ดีนักใช่ไหม12 ล้าน damage นี่ฮะสะท้อนเกือบโอ้โห สนามแรงบิดแรงจัดๆพร้อมกับสไตล์ข้างมาจังหวะนี้โอ้โห13 ล้าน damage ไปหวันพร้อมกับปู่บอมควงหมัดเหล็กวายุไซโคนมาอีกทีโอ้โหด้วงแบกจัดๆแน่นอนจังหวะนี้ครับระบำข้างมินาศครับสวนคืนกลับไปครับที่ปู่ซิว่าแฟงบ้าไปจังหวะนี้15 ล้าน damage ติดโล่ครับโอ้โหแต่เกวิน เอ้ยไม่ใช่ตัวอะไรยืนอยู่ข้างหน้าวะเมื่อกี้นี้ ช่างมันเถอะโอเคโดนคิงไล่ตีไปโดนคิงไล่ตีคืนอ๋อโบลอสไปหวานแล้วนะฝั่งตรงข้ามครับจังหวะนี้เกวินไล่เตะเกวินไล่เตะขึ้นกลับไปนี่แหละฮะระบำคลั่งพังพินาศครับจังหวะนี้งัดใส่เกวินที่ติด stun อยู่ไม่ใช่ติด stun ติดโล่อยู่นั่นเองโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีครับเอาเรื่องโดนคิงไล่ตีครับ โดนคิงไล่ตีมาอีกทีนึงโอเคมาเกวินไล่เตะครับมาครับรับแรงกระแทกครับจังหวะนี้ ไม่นะ ลูกเตะวายุสลาตันบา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  บามาจังหวะนี้โอ้โหยังยืนได้ยังยืนได้ยังยืนไหวเกวินไล่เตะเกวินไล่เตะไปที่คิงคิงติดโล่นะครับสนามแรงบิดก็แรงเช่นกันชิบะไล่ตีไป1ที2ทีใส่เกวินติดโล่นะติดโล่คิงเอนจินครับมาครับใน turn ที่3นี้นี่ฮะดวงใจหัวใจตึบตับมา ชิบะไล่ตี1ที2ทีบายเขาไป3พลังงานนะ ก็เกวินไล่เตะเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาระบำคามินาศครับคืนกลับมาที่คิงเอนจินว่ามา16 ล้าน damage คิงไปหวันครับระบำข้างพินาศครับได้เฉิดฉายบ้างครับฝั่ง5พยักหนีอับบ้าไปยัง15 ล้าน damage อ้าวปู่ซิว่าแฟงยังมีโล่อยู่กันหรือชิปแล้วชิปแล้วเกวินไล่เตะครับโอเคเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาไม่เป็นไรจังหวะนี้ระบำข้างพินาศสวนคืนกลับมาที่ดวงดวงยังรับแรงกระแทกไหวไหม15 ล้าน damage บอกจิ๊บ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 จังหวะนี้ลูกเตะวายุสลาตันไปครับอับว่าไปจังหวะนี้โอ้โหถึงกับติดหมดประหยัดพลังงานชิบะไล่ตีไป1ที2ทียังติดโล่กันอยู่ มาครับด้วงนี่ the แบกของจริงเลยฮะปู่ซิว่าแฟงครับ strike ข้างมาครับอับโบโบโบมาใส่น้ำทลายหินพร้อมกับหมัดเหล็กวายุไซโคนโอ้โห เล่นใหญ่จริงๆแต่ว่าเกวินฝั่ง5พยักหนีก็ยังยืนได้อยู่นะระบำข้างหน้าสวนขึ้นกลับไปครับอับบ้าไปจังหวะนี้ติดโล่เต็มๆที่2 damage พร้อมกับสะท้อนของดวงนะคิงถึงก็ติดโล่เลยทีเดียวเชียวมาครับ turn ที่4ครับนานจัดๆครับนี่เพิ่ง turn ที่4เท่านั้นโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีครับจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีคืนกลับมาเอ้ยยังไหวไหมยังไหวไหมเกวินเกวินยังไหวไหมเกวินไล่เตะไปที่เกวินแล้วเกวินไล่เตะกลับมาที่เกวินเกวินไปหวันแล้วจังหวะนี้ระบำคลั่งพังพินาศครับงัดไปที่ดวงครับจังหวะนี้อับบ้าไป15 ล้าน damage ยังยืนได้พร้อมกับลีเลือดขึ้นมาพร้อมกับโดนคิงที่ไล่ตีโดนคิงที่ไล่ตีแล้วก็โดนคิงก็ไล่ตีและโดนคิงก็ไล่ตีแล้วก็เกวินไล่เตะแล้วก็สะท้อนคืนกลับไปปู่ซิว่าแฟงถึงกลับไปหวันลูกเตะวายุสลาตันอับบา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  บ้ามาจังหวะนี้ก็รู้ชะตากรรมนะครับดวงถึกขนาดนี้ก็สะท้อนคืนกลับไปติดโล่ไปที่เรียบร้อยระบำคลั่งพังพินาศครับใส่คิงที่ไม่มีโล่แล้วจะเป็นยังไงนั้นอัมบ้าไป15ล้าน damage คิงไปหวันครับโอ้โหอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้มันคิงไปหวันไม่ใช่เหรออ๋อแต่มันยังติดโล่อยู่ เมื่อกี้ใครเห็นทันไหม <laughs> ระบำข้างพินาศสุดขึ้นมาก็ยังยืนได้อยู่นะฮะโอ้เอาเรื่องจัดๆแล้วคิงเอนจินมาครับจังหวะนี้แล้วก็โดนคิงก็ไล่ตีกันไปโดนคิงก็ไล่ตีกันไปแล้วก็โดนคิงก็ไล่ตีคืนกลับมาและโดนคิงก็ไล่ตีคืนกลับมาจะรับแรงกระแทกไหวไหมเกวินไล่เตะสร้างกระดูกหักสีทองจังหวะนี้มาครับรับแรงกระแทกจาก ระบำคลั่งพินาศฝั่งตรงข้ามอาบ้ามาจังหวะนี้16ล้าน damage โดนคิงไล่ตีและโดนคิงก็ไล่ตีไปที่คิงโอ้โดนคิงก็ไล่ตีคืนกลับมาโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาสะท้อนคืนกลับไปแน่นอนสะท้อนคืนกลับไปแรงไหมแรงจัดๆลูกเตะวิสลาตันอับบ้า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 อับบ้ามาจังหวะนี้โอเคไม่นะเกวินไล่เตะเอ้ยยังติดโล่อยู่สะท้อนขึ้นกลับไปโอ้เกวินยังติดโล่อีกระบำข้ามมินาใส่คิงครับโอ้โหภาค turn เดียวภาคคือตอนแรกกะจะภาค2ตานะ โอ้เนี่ยเห็นคิงว่าคิงมันนอนอ่ะโคตรโคตรตลกเลยคิงมันนอนแล้วอ่ะโอ้แต่ติดโล่อยู่นะระบำข้ามมินายังติดโล่อยู่ครับโอเคมาเข้าสู่ turn ที่6ตอนแรกกะจะภาค2คู่นะแต่ว่าภาคคู่เดียวก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เกวินโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมาโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับไปโอเคเอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากจะไปรับชมต่อถึงความตึงนะตานี้ ชนะหรือแพ้เอามันไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าถ้าใครอยากรับชมความตึงในเซิร์ฟ13เซิร์ฟ12นะฮะ5พยักหนีมีช่องนะครับ Mor Ming นะครับไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เอามาดูกันต่อครับเข้าสู่ turn ที่อะไรแล้วเนี่ย turn ที่6แล้วลูกเตะวายุสลาตันครับมาจังหวะนี้ครับอาบ้ามาโอเคยังยืนได้โอ้โหดวงเขาสุดจัดจริงๆเมื่อกี้ด้วงจับตายอยู่แล้วนะด้วงรีเลือดขึ้นมาเลือด2หลอดใหม่ครับระบำข้างพินาศใส่คิงครับบ้าไปจังหวะนี้โอเคอันนี้ไปหวันของจริงไม่มีโล่แล้วนะครับระบำข้างพินาศสวนคืนกลับมาครับจังหวะนี้ อับบ้ามา16ล้าน damage ด้วงก็ยังยืนได้เฮ้ยมันสุดไปไหมจังหวะนี้ครับระบำข้างพังพินาศใน turn ที่7แล้วนะ turn ที่7บ้ามา15ล้าน damage ก็ยังยืนได้รีเลือดขึ้นมาพร้อมกับโดนคิงไล่ตีและก็โดนคิงไล่ตีจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีคืนกลับมาและโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาพร้อมกับเกวินไล่เตะแล้วก็รับอ้าวสะท้อนคืนกลับไปเกวินไปหวันเพราะฉะนั้นระบำคามินาเหลือด้วง1-1ซะงั้นนะครับแล้วบ้าไปยังไง15ล้าน damage แล้วโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีแต่เขาเปิดก่อนไงอันนี้คือข้อเสียเปรียบนะโดนคิงไล่ตีขึ้นมาโดนไล่ตีแล้วก็ระบำคามินาต้องตีต้านทานต้องตีต้านทานระบำคามินามาตอนนี้บ้ามา15ล้าน damage อ้าวยังมีโล่อยู่อีกเหรอ แต่ฝั่งนู้นโล่น่าจะเหลือเยอะฝั่งนู้นโล่น่าจะเหลือเยอะ ระบำข้างพินาศโอ้โห turn ที่8แล้วนะโอ้แม่เจ้ามาครับโดนคิงไล่ตีและโดนคิงก็ไล่ตีไปและโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมาและโดนคิงก็ไล่ตีขึ้นกลับมาพร้อมกับระบำครั้งพินาศใน turn ที่8นี้ครับพังพินาศไปครับชาร์จมาโดยว่าไปจังหวะนี้15ล้าน damage โอ้แม่เจ้าโคตรแรง โอ้แล้วโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีแล้วก็โดนคิงไล่ตี โอเคระบำข้างพินาศเข้าสู่เครื่องโอ้ แล้วมันติดโล่ไงล่ะครับพี่น้องติดโล่จังหวะนี้ มาครับระบำข้างพินาศก็ติดโล่อยู่ดีฮะโอ้โหนี่มันแบบกินกันไม่ลงจริงนะสอง damage เท่านั้นแล้วก็โดนคิงก็ไล่ตีไปครับโดนคิงก็ไล่ตีไปครับแล้วโดนคิงก็ไล่ตีคืนกลับมาครับโดนคิงก็ไล่ตีคืนกลับมาครับเอาเรื่องฮะมาครับเดินที่9ครับระบำข้างมีนายครับสวนคืนกลับไปจังหวะนี้ ว่าไป15ล้าน damage พร้อมกับรีเลือดขึ้นมาแล้วโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีมีสะท้อนแล้วก็ระบำข้างมีหน้าสวนโอ้ต้องมีโดนคิงไล่ตีก่อนโดนคิงไล่ตีแล้วก็ระบำข้างเฮ้ยแต่รีเลือดขึ้นมานี่เลือด2หลอดเต็มๆเลยนะสำหรับ คิงเอ้ยสำหรับดวงโอ้โหแล้วติดบทประหยัดพลังงานรอบที่2ครับ <laughs> สุดยอดจริงๆระบำข้างวินาศอับบ้ามาตอนนี้15ล้าน damage โอเคยังยืนได้แล้วรีเลือดขึ้นมาโดนคิงไล่ตีใน turn ที่10นี้โดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาแล้วก็ระบำคลั่งพังพินาศครับไปครับจังหวะนี้ครับเอาไปยักหนีบ้าไป15ล้าน damage ลูติดโล่ <laughs> ว่าแล้วติดโล่โดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีแล้วก็โดนคิงไล่ตีแล้วก็โดนระบำคลั่งพินาศสวนคืนกลับมาก็จังหวะนี้โอ้มันตึงจริงๆบ้ามาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหถ้ามีกระบองนี่ชนะไปแล้วจริงๆขอโทษนะที่ลดแต้มนะครับ Mor Ming ไว้ติดตาม Mor Ming ที่ช่อง Mor Ming ได้นะครับ5พยักหนีตึงๆของเขานะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณ Mor Ming นะครับสำหรับ ID นี้นะที่ให้มารีวิวนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ